ว่าไงพี่รุ่งเอาลงเลย ลงเลย พี่รุ่งกล้าไหมพี่รุ่งจะกลัว ว่าไงคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะสวัสดียามเย็นนะคะ มากันแล้วเด็กๆของเรานะคะ มากันแล้วค่ะน้ำขึ้นนะคะแม่ๆ น้ำขึ้นค่ะ มาแล้วมาแล้วใครเอ่ย มาลงน้ำก่อนเขาเลย มาแล้วค่ะ มาแล้ว เอาเอา เอาแม่สันไม่เล่นแล้วไปแล้วพ่อล้วน ไปแล้วค่ะ นู่นแม่ลูก พ่อล้วนดูอ่ะ ไปกันเลย พ่อล้วนนู่น แม่แสนน่าจะไปขัดตัวละค่ะ พี่รุ่งอยู่ทางนี้ค่ะแม่แม่
អាបងទៅឲ្យមានរាជួយនោះវានេះចង់ហៀវចង់បាយចង់ស៊ីនោះនេះរឿទៅបានមកជួយ នេះនោះ
มาเร็วมาเร็ว
វាយុយើងនោះខំអាជាតិជាតិទូគេវារឹមទៅលួយនោះអឺน้ำแข็งยิงอยู่ตอนยิบอยากจองฟิตหรือวะเอาไตรบะใส่ไปเนาะ
มา โอ้ ขัดตัวก่อนค่ะแม่แม่ แย่งกัน <laughs> มีอยู่ต้นเดียวนะคะตรงนี้ อ่าแม่แสนขัดตัวก่อน แก้ว
Rồi. Rồi này. Hả?
ขอตัวกันก่อนค่ะ <laughs> พ่อแกล้ง พ่อแกล้ง พ่อแกล้งพามาดูน้ำ โอ้น้ำขึ้นเยอะค่ะแม่แม่ ทะลักเข้ามาแล้ว ว่าไงพี่รุ่งเอาลงเลย ลงเลย พี่รุ่งกล้าไหมพี่รุ่งเกียกลัว ว่าไงคะ ว่าไง ไปดูเด็กเด็ก ไปเล่นน้ำกันไหม จะกล้าลงไหมเอ่ย